วันนี้เนี่ยร้านค้าที่มาออกร้านกันเนี่ยนะครับ ก็มีการขาย เป็ดเหลืองเลยนะฮะจำนวนมากเลยนะครับ มีทั้งที่ติด ผมมีทั้ง ตุ๊กตาเนี่ยนะฮะ มากมายฮะ อ่าตรงนี้คือหน้าของอาคารแคเรีย ของ เอส ซี บี นะครับ ก็จะเห็นว่ามีประชาชน จำนวนมากเลยนะครับที่มานั่งพักกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ร่วมกิจกรรมการชุมนุมนะฮะ
แต่ในเมื่อ คุณไม่ให้ประชาธิปไตยเราแล้วทำไมเราจะต้องให้ประชาธิปไตยคุณคืนอ่ะ
มีเจ้าหน้าที่หน่วยพยาบาลนะครับ กระจายอยู่ในพื้นที่นะฮะ
บอกวิเลิฟเด็บก่อนดิเสีย
นี่ครับเป็นหน่วยพยาบาลฉุกเฉินนะครับ ก็จะกระจายอยู่
มึงเอาไว้ใส่
ใน พื้นที่
มึงเอาเขาไว้ใส่ ประยุทธ์จันทร์โอชาวชิราลงกรณ์ มึงเอาเขาไว้ใส่ เอาเขาขึ้นมา เอากระดูกเขาขึ้นมา
อ่า
มึงไปฝังเขาไว้ใส่มึงไปร้อยเขาไว้ใส่มึงว่ามึงเขาขึ้นมามึงเอาให้ญาติเขาขึ้นมาทำไม
อ่าตรงนี้นะครับจะมี
มึงคืนญาติเขามาทำไมมึงเอาไว้เฮ็ดหยัง
ผู้อภิปรายนะครับกำลังอภิปรายอยู่นะครับ ตรงบริเวณลานด้านหน้านะฮะแล้วก็
มึงสิเอาไว้หาสักแตกสิ
จะมี รถ เป็นรถซาเล้งสีแดงซึ่งเราเคยเห็นกันนะฮะ
ยกเลิกม ร้อยสิบสองเถอะ
ในทุกครั้งที่มีการชุมนุมเนี่ยก็จะมีรถคันนี้
ถ้าคุณยังเห็นพวกเราเป็นประชาชนอยู่
นำขบวนไปนะครับ
ถ้า
ก็ตัวนี้ก็จะมาเป็นเวทีย่อยอีกหนึ่งเวที
คุณยังเห็นเราเป็นประชาชนเพราะยังไงซะเราก็เห็นคุณเป็น
ณจุดนี้นะฮะ
เราก็เห็นคุณเป็นนายก แต่เอ๊ะมันน่าเห็นไหมอะประยุทธ์จันทร์โอชา มันน่าเห็นประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกไหมอะ มันน่าเห็นไหมตอบดังๆให้ชื่นใจหน่อย อะไรนะ อะไรนะ ข้างหลังมา ไม่ได้ยินเหรอ อะไร คนอย่างประยุทธ์จันทร์โอชามันก็แค่หมารับใช้ เพราะฉะนั้นแล้วประยุทธ์ไม่ได้กินข้าวแต่ประยุทธ์กินอาหารหมาครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ราคาข้าวที่มันตกอยู่
ประชาชนจำนวนมากนะครับ ก็จะมีการเดิน เดินสลับกันไปมานะครับ ระหว่างทั้งสองฝั่งถนนนะครับ ก็คือฝั่งไทยพาณิชย์ แล้วก็ฝั่งของ
แนะนำได้
อเวนิวรัชโยธินนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังเมเจอร์รัชโยธินนะครับ
รอยัลคานินเดี๋ยวซื้อไปไว้หน้าบ้านหน้ารัฐสภาแล้วไปเทกินได้เลย ไม่ต้องกินข้าวเปลือง ถ้า คุณยกเลิกมร้อยสิบสองไม่ได้อารมณ์อร่วย ในเมื่อคุณยังเห็นประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยและเรียกประเทศนี้ว่าประชาธิปไตย แล้วคุณจะบอก Land of Compromise ถ้ามัน Land of Compromise จริง เราจะไม่โดนอุ้มหายหรือ โดนหมายศาลม หนึ่งร้อยสิบสองอย่างที่ฉันอะ ตกเก่งนักนะ ตกเก่งนักนะต่อไปอ่ะ
ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งจุด ปราศัยย่อยเล็กๆนะครับของคุณพี่ท่านนี้นะฮะ
วชิราลงกรณ์
ก็ปั่นจักรยาน
แม่ดิฉันชื่อพรไม่ได้ชื่อสุธิดา
มาปราศัย
พ่อกับแม่กูมีหนึ่งคน พ่อกูมีหนึ่งคนแม่กูมีหนึ่งคนไม่ได้มีแม่พ่อลูกกูมีแม่คนเดียวแม่กูชื่อพร แม่กูไม่ได้ชื่อสุธิดาแม่กูเป็นคนลาวไม่ใช่คนไทยไอ้ยักษ์แม่ คดีอุ้มหาย กลับมาอีกแล้วอุ้มหาย อุ้มฆ่า ยัดคดี แต่ไม่ทำอะไรเลย ล่าสุดนะไปโดนห้องเลือดเลือดเลือด เด็กชายแก่วัยแปดสิบสี่ปีไหมเงี้ยเงี้ยกังกังจะฟาดจะฟาดคนร้ายที่เข้าไปขโมยของในบ้านตำรวจมันอยู่ไหนถามก่อนตำรวจมันอยู่ไหนคำตอบคือมันอยู่ในม็อบกำลังจับพวกเราไง อยู่ทำไมเนี่ยม็อบอะไปสิช่วยกูสิ อย่ามานั่งรอดหมายศาลสบายใจเฉิบนะ เดี๋ยวฉีกหมายศาลหน้าสปชแล้วมึงจะ เหลือเวลาอีกห้านาที
ครับแล้วตอนนี้นะฮะเราเรามาเจอสสของพรรคก้าวไกลนะครับคุณอมรัตน์นะครับจากพรรคก้าวไกลนะครับก็มาอยู่ในพื้นที่ชุมนุมด้วยนะครับเดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้ได้พูดคุยกันนะครับ
ทางชะตากรรมเอามาวางไว้ พิสูจน์ ดี เอ็น เอ ให้ด้วย ว่า คนคนนั้นคือใคร อย่าปล่อยลอยนวลอย่าแค่จำคุกสามปีปรับหนึ่งหมื่นบาท
ก็จะมี
คนทุกคนชีวิตของคนทุกคนมันมีคุณค่ามันมีค่ามากกว่านายกคนเดียวที่รัฐบาลทั้งประเทศโลกจบซะอีก
อ๋อเดี๋ยวต้องให้ให้ให้สัมภาษณ์
เขาคืนมาไม่ว่าจะเป็นร่างไร้วิญญาณ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ ท่านสส อมรัตน์นะครับจากพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้เห็นภาพบรรยากาศของการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเองเนี่ยนะครับก็รู้สึกยังไงฮะ
ก็ก็สงบเรียบร้อยนะคะไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างขนาดที่รัฐบาลต้องทำอะไรเว่อร์ๆ <laughs> ไปตั้งลวดหนามอะไรต่ออะไร คนที่ทำลายบรรยากาศของการชุมนุมในในระบอบประชาธิปไตยก็คือฝ่ายรัฐบาลเองนะคะค่ะเมื่อเช้าเห็นปิดหมดเลยสะพานสะพานปิ่นเกล้าสะพานพระรามแปด ปิดแยกอุรุพงษ์รถติด กันวินาศเลย
เพราะเห็นประชาชนเมื่อเช้าบ่นกันมากเลยว่ารถติดมาก
ทำเหมือนกับประกาศภาวะสงครามแล้วอย่างนั้นน่ะ
คุณมารัตมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเขาไม่จำเป็นจะต้องไปทำถึงขั้นนั้นใช่ไหมฮะคือการชุมนุมที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน
ใช่ก็ไม่ทราบว่าเขากลัวอะไรนะคือเขาทำลายบรรยากาศซะเองนะมันก็ยิ่งแล้วก็ทำแบบนี้ยิ่งยั่วยุด้วยนะคะทำมองเขามองเหมือนมองประชาชนเป็นศัตรูอะนะอืมฝ่ายปกครองถ้ามีทัศนคติอย่างเนี้ยพี่ว่าคนที่จะต้องปรับทัศนคติก็คือรัฐบาล
สิ่งสิ่งที่ หลายคนเองตอนนี้เนี่ยอาจจะติดตามการชุมนุมอยู่ที่บ้านนะฮะน้องๆหรือว่าคนบุคคลทั่วไปที่อยากชุมนุมเนี่ย หลายคนก็ก็มีความเกรงกลัวว่าจะมาชุมนุมจะมีความรุนแรงหรืออย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากอยากจะฝากอะไรถึงคนที่เขาเขาติดตามอยู่ฮะ
ถ้าจะฝากก็คือเอาประสบการณ์ตัวเองเลยนะคะว่าก็มาติดตามการชุมนุมเรียกว่าทุกทุกครั้งเลยมากกว่าก็ยังไม่ก็เป็นบรรยากาศที่สร้างสรรค์ด้วยนะคะมีงานศิลปะอย่างอย่างรอบที่สีลม แต่ละครั้งเนี่ยน้องๆเขาก็จะ create อะไรมามีเป็นรูปแบบการชุมนุมที่ที่สนุกด้วยมีเนื้อหาสาระด้วยแล้วก็สร้างสรรค์ด้วยถ้าใครไม่เคยมาก็อยากจะลองมาดูสังเกตการดูก็ได้ค่ะ
คุณมนัสคิดเห็นยังไงกับการที่มีการออกหมายเรียก แกนนำโดยใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะฮะเมื่อวานนี้ออกกันมาเป็นแถวเลยนะฮะ
ก็เป็นไปตามที่ท่านนายกบอกนะคะเห็นเห็นปีก่อนก็บอกว่าจะไม่ใช้หนึ่งหนึ่งสองแล้ว แล้วก็มากลับคำอีกนะคะ ก็เราเราเราจะให้ประชาชนรู้สึกยังไง ก็ไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าในม็อบในเวทีปราศัยทั่วประเทศเขาก็พูดเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะก็ทางออกเดียวที่จะปลดล็อกปัญหาพวกนี้ได้ก็คือคุณประยุทธ์ต้องลาออกก่อน หรือไม่ก็ลองมาสังเกตการม็อบดูสักครั้งหนึ่งก็ได้ลองปลอมตัวใส่แว่นใส่หมวกอะไรมาดูก็ได้นะคะเชื่อว่าถ้าเกิดคุณประยุทธ์ลองมาสัก สักสองสามครั้งอะกลับไปอาจจะไปเซ็นใบลาออกก็ได้อย่าฟังอย่าฟังคนใกล้เคียงให้ข้อมูลอะไรผิดๆแล้วก็จมอยู่ใน ในสิ่งที่เขารายงานมาผิดๆนะคะเขาเขาก็จะรายงานให้ทราบแต่สิ่งที่เขาอยากให้ท่านทราบนะคะทำไมไม่ลองมาดูด้วยตัวเอง
มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
นะครับงั้นสสอมรัตน์นะครับจากพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ก็ ชวนกันพูดคุยนิดนึงนะครับเพราะว่าในทุกครั้งของการชุมนุมเนี่ยเราก็จะเห็นว่า คุณอมรัตน์เนี่ยก็จะเข้าไปร่วมสังเกตการณ์การชุมนุมในทุกครั้งนะครับและรวมถึง ในทุกครั้งที่มีการจับแกนนำไปที่โรงพักต่างๆนะครับสน.ต่างๆคุณอมรัตน์เนี่ยก็จะไปเป็นนายประกันด้วยนะครับให้กับแกนนำที่ถูกจับกุมเนี่ยนะครับ ตรง อ่ะป้ายนี้ครับ ป้ายนี้น่าสนใจมากฮะท่านผู้ชมฮะ จะเห็นนะครับติดได้เลยครับติดได้เลยครับติดได้เลยฮะ เอ่อจะเป็นการสำรวจเนี่ยนะฮะเขาบอกนี่เป็นการสำรวจท่อน้ำเลี้ยง คือครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นการสำรวจช่วงอายุของคนที่มาแต่ครั้งนี้จะเป็นการสำรวจท่อน้ำเลี้ยงฮะว่าเอ๊ะแต่ละคนเนี่ย เคยสนับสนุน การชุมนุม มาแล้วนะด้วยเงินเท่าไหร่นะครับ และอายุเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะร่วมเปย์ม็อบเนี่ยนะฮะประมาณสัก หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาทเนี่ยจะเป็นกลุ่มใหญ่สุดนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่เปย์ถึงขนาด มากกว่า ห้าหมื่น บาทด้วยนะฮะซึ่งคนที่เปย์มากกว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ย อายุเนี่ย ห้าสิบเอ็ดนะครับถ้าผมจำถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ นี่ฮะ อ่าลองดูลองดูใกล้ๆกันได้ครับช่วงอายุ นี่ครับ มีคนเปย์มากกว่า ห้าหมื่น บาทเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดนะฮะ คนเปย์ หนึ่งหมื่น เนี่ยอายุเก้าขวบนะฮะ หรือเปล่าหกสิบกับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตัวเลข หกสิบนะฮะโอ้นึกว่าอายุ เนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะสนับสนุนกันประมาณสักหนึ่งร้อยหนึ่งบาทถึงห้าร้อยบาทนี่แหละครับที่มีการเปย์กัน อ่า นี่ฮะ อายุเท่าที่ผมเห็นช่วงอายุนี่ก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่าๆเยอะมากนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบต้นๆเนี่ยจะเป็นช่วงช่วงใหญ่เลยนะครับที่ช่วงที่เยอะเลยนะครับที่มีคนเปย์ กับการชุมนุมนะฮะ ซึ่งการเปย์เนี่ยรวมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคในกลุ่มไหนก็ตามการบริจาคสิ่งของอาหารรวมถึงการช่วยเหลือด้านเงินประกันตัวด้วยนะครับ คือตรงลานหน้า Career at เอส ซี บี เนี่ยเหมือนเหมือนลานกิจกรรมศิลปะนะฮะ ก็จะมีการแสดงมีมีอีเวนต์ต่างๆอ่าตรงนี้ฮะ ตรงนี้เป็น แต่ตรงนี้เป็นการแสดง โดยการใช้ เหมือนถังอะฮะมาตีกัน นี่ครับ ก็มีการแสดงหลาย ๆ อย่างนะครับ ในพื้นที่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ส่วน อ่าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตรงหน้า เอส ซี บี ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีการ์ดนะฮะจะมีการ์ดตรวจด้วยนะครับ การ์ด ก็จะมีการตรวจของในกระเป๋านะครับ ของคนที่จะเดินเข้ามานะครับ เพื่อที่จะป้องกันการพกพาอาวุธนะครับนี่ฮะ เช็คนะครับ ผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็จะแยกฝั่งกันนะครับ มีการเช็คร่างกายเช็ค เช็คว่าพกอะไรมาหรือเปล่า เปิดกระเป๋าให้ดูหน่อยเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกมาตรการความปลอดภัยแล้วครับ ของการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณของเมื่อถ้าผู้ผู้ชุมนุมเนี่ยผ่านการตรวจคัดกรอง การพกพาอาวุธเนี่ยนะครับมาเนี่ยถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะ เข้ามาส่วนของโซนพยาบาลนะครับ ตรงนี้เป็นโซนพยาบาล ตอนนี้จะเดินเข้าไปนะครับตรงเวทีย่อยอีกหนึ่งเวทีนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าของ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับตรงประตูทางเข้าโซนพลาซ่านะครับ อ่าตรงนี้ฮะ ตรงนั้นคือเวทีของคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับ ที่มาตั้งเป็นรถเวทีเคลื่อนที่นะฮะ ตั้งเป็นรถเวทีเคลื่อนที่ แล้วก็ปราศัยอยู่บนรถนะครับขณะที่ประชาชนเองเนี่ยก็นั่งกันอยู่บริเวณทางลาดนะครับไปทางลาดขึ้นไปด้านบนซึ่งหลังรถเนี่ยก็จะมีแนวของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตั้งแนวป้องกันไม่ให้ผ่านเข้าไปไว้นะครับ
เมื่อ แปดสิบแปดปีห้าเดือนกับหนึ่งวันที่แล้ว บรรพชนของเรา ได้ ทำการเปลี่ยนแปลงการบริหาร อำนาจเดิมเป็นของกษัตริย์ กษัตริย์เป็นประมุขประเทศ กษัตริย์เป็นนายกรัฐมนตรีกษัตริย์เป็นหัวหน้าศาลกษัตริย์เป็น
ก็มีการปราศัยนะฮะในส่วนข้อมูล ของการ เอ่อเรียกว่าปราศัยในการโจมตี รัฐบาลนะฮะแล้วก็ ข้อมูลต่างๆที่ นะครับ ทีหนึ่งนะฮะเวทีเล็กๆอยู่ด้านหน้านี่นะฮะ เป็นเวทีเล็กๆที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้อีกหนึ่งเวทีคือวันนี้เนี่ยเวทีถ้านับแล้วเนี่ยเกินสามนะครับข้างหลังนี่ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสองตรงนี้อีกสองด้านหน้าเวทีใหญ่นะครับอีกสองเวที รวมแล้วเกือบเกือบหกหรือเจ็ดเวทีนะครับในการปราศัยในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นภาพมุมสูงนะครับของการชุมนุมนะครับซึ่งขณะนี้ก็คือบริเวณลานจอดรถด้านหน้านะครับของ ธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่นะครับเราเทปแพ้ได้เห็นนะครับว่าตอนนี้คนเนี่ยเยอะจริงๆเยอะไปถึงฝั่งของอเวนิวรัชโยธินด้วยนะครับที่ประชาชนเนี่ยเต็มในสองฝั่งถนนคู่ขนานนะครับ รถที่จะผ่านไปมาตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับต้องลงอุโมงค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย ระหว่างที่คุณอานนท์นำพานะครับทนายอานนท์เนี่ยนะครับ มีการปราศัยนี่แหละครับ คุณสอศิวรักษ์นะครับคุณสอศิวรักษ์ก็ได้เดินทางมาปรากฏในที่ชุมนุมนะครับโดยเข้าไปร่วมอยู่หลังเวทีแกนนำด้วยนะครับก่อนที่จะ ได้มีการปราศัยถึงตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับแล้วก็ ควรที่จะให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยพ้นจากอำนาจได้แล้วเนี่ยนะครับก็เป็นการปราศัย ของคุณสอศิวรักษ์นะครับวันนี้ซึ่งมาในที่ชุมนุมนะครับแต่ว่ายืนอยู่ด้านล่างของรถปราศัยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมฮะ จังช่วงนี้เนี่ย กิจกรรมต่างๆที่เขาประกาศว่า Big Surprise เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าคือการที่คุณสอศิวรักษ์มาขึ้นเวทีหรือเปล่านะครับแต่ว่า เรายังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวถ้า มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะครับ จะมีการ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมา รายงานตรงนี้กันอีกครั้งนะครับที่บริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ครับ
ใช้ปัญญาใช้สมองทำให้ประชาชนรู้สึกเบาใจ